มีอาการปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกฟังทางนี้นะคะ วันนี้นะคะพวกมีเคสสัมภาษณ์ลูกค้าที่ลูกค้าประทับใจมีอาการปวดมานานนะคะ แต่ว่าทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะ แล้วเห็นผลชัดเจนค่ะ อาการปวดลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาเสียงมาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณป้าชื่ออะไรคะ
คุณป้าชื่อกมลวรรณค่ะ
คุณป้ากมลวรรณนะคะ อยู่จังหวัดอะไรคะ
ค่ะ อยู่จังหวัดสระบุรีค่ะ
สระบุรีเนาะมีอาชีพอะไรคะ
สามีรับเหมาก่อสร้างค่ะ
ค่ะโอเค คุณป้ามีอาชีพรับเหมาก่อสร้างนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณป้ามีอาการปวดอย่างไรบ้างคะ
คุณป้าปวดหลังล้าวลงขา
ค่ะ อือฮึ
ล้าวสะโพกลงขา แล้วก็เวลากลางคืนก็จะปลุกปวดเกร็ง
ค่ะ อือฮึ
เกร็งชา
ค่ะ
ปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน
อืมนาน
สิบกว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
โอ้ ค่ะ
ก็ใช้แต่ฉีดยา
อือฮึ
แล้วก็กินยา ฉีดยานี่ทุกสองอาทิตย์ค่ะ
ค่ะทุกสองอาทิตย์ค่ะ
ทุกสองอาทิตย์นะคะ แต่พอมารู้จักกับดีบูลก็รู้สึกว่าประทับใจนะคะ เพราะว่าเริ่มเริ่มทานได้ไปห้าซอง
ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
หลังจากสิบซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขา
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่าตอนก็อายุเท่านี้แล้วเนาะหกสิบสี่ปีแล้ว
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปจนถึงขนาดนั้นได้ก็ยังตกใจลุงเขาก็บอกว่าไม่อยากไม่อยากกลัวไม่น่าเชื่อก็เลยลุงก็เลยต้องให้ลูกเอารถไปรับกลับอะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่แต่เดินได้แล้วคืนนั้นกลับมาบางถ้าเป็นปกติแล้วจะจะจะเดินไม่ได้แล้วนอนอย่างเดียว
ค่ะ
แต่รู้สึกไม่รู้สึกปวดเลยค่ะ
อืมค่ะก็เรียกได้ว่าเมื่อก่อนมีอาการปวดนะคะก็เห็นบอกว่าเวลาขึ้นรถเนี่ยคุณลุงก็ต้องช่วยพยุงใช่ไหมคะ
ค่ะปวด ใช่คุณลุงต้องอุ้มขึ้นช้อนก้นขึ้นเลยอะค่ะ
อืม อ๋อค่ะหลังจากที่ทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนก็อาการปวดหายไปเกร็งขาล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ หายหมดค่ะ
หายหมดแล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตขึ้นเขาได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหสุดยอดผลลัพธ์เลยนะคะค่ะก็ถ้าเกิดว่าถามความประทับใจคุณป้าค่ะประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
ค่ะ ก็ประทับใจมากนะคะก็คือว่าเราเราสัมผัสมาเยอะทั้งฉีดยาทั้งกินยา
อือฮึ
ฉีดยาในเข็มละสี่พันกว่าก็ฉีด
ค่ะ
แต่ไม่หายก็คือมามามาตัวนี้คนอื่นเขาคิดว่าแพงราคาแค่นี้แต่ว่าเรามาสัมผัสแล้วมันไม่มันเทียบคุณค่าไม่ได้มันมันมันคุ้มจริงๆค่ะ
ค่ะ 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 อืม โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะนี่ก็เป็นผลลัพธ์ดีๆนะคะของผลิตภัณฑ์ดีบูนที่ช่วยฟื้นฟูเกี่ยวกับไขข้อเสื่อมได้เป็นอย่างดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่านะคะปวดกระดูกนะคะก็สามารถติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ